เอ๊ะในความคิดเราที่เกิดขึ้นนะครับ มันเกิดขึ้นมาเอ่อเป็นตัวตนของเราไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบว่าจริง ๆ แล้วความคิดที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นตัวตนของเราจริงๆหรือเปล่า เชิญครับ
ครับอย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ พี่น้องจะได้รับฟังรับชมข่าวสารนะครับ ได้อย่างทันเวลาครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชต้นหรือเป็นด้าน AI นะครับ ยังอยู่กันที่มาเลเซียนะครับ รีสอร์ทติด ทะเลนะครับ ก็บรรยากาศนะครับสบายๆนะครับ พี่น้องนะครับ ที่เข้ามา รับฟังรับชมช่อง Automate Income ท่านใหม่นะครับ เราต้องการที่จะสื่อสารเทคโนโลยีทางด้านออนไลน์ทำเงินออนไลน์ทำยังไงให้ระบบ ทำเงินแบบอัตโนมัติไหลเข้ากระเป๋าแบบพี่น้องแบบ auto นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องต้องมีก็คือการที่เราจะต้องปรับ internal mindset ก่อนก่อนที่จะไปเอาเครื่องมือนะครับ หลายๆคนเข้าไปอบรมศึกษานะครับ มากมายแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าระบบ internal mindset นะครับ ข้างในไม่ถูก fine tune ให้มัน ลงตัว เพราะฉะนั้นพี่น้องใส่อะไรเข้าไปนะครับ มันอัดเข้าไปไม่ลงนะครับ ผมจะอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนอย่างนี้นะครับ พี่น้อง ระหว่างแก้วน้ำนะครับ น้ำในแก้วนะครับ กับแก้วนะครับ เราคิดว่าเราเป็นสิ่งไหนนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ น้ำก็คือความรู้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ แต่เราคือภาชนะที่รับก็คือตัวแก้ว นะครับ เปรียบเสมือนความคิดของเรานะครับ ตั้งแต่เด็กๆ อบรมเรียนมานะครับ เราก็เหมือน ในสมองนะครับ เหมือนกับดิสแผ่น ซี ดี รอมนะครับ ที่เก็บความรู้ เข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ตัวนี้นะครับ มัน ไม่ใช่ว่าเป็นตัวตนของเรานะครับ มันถูกโปรแกรมมาตั้งแต่นานมาแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เป็นตัวตนของเราก็คือเป็นเครื่องเล่นซีดีเห็นไหมครับ เราจะเล่นตามเพลงนั้น เราจะเล่นตามข้อมูลนั้นที่เราถูกโปรแกรมมานะครับ และตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ทำให้หลาย ๆ คนสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเราเองนะครับ เป็นเหมือนภาชนะคือแก้วน้ำจะรับอะไรก็ได้นะครับ สิ่งใหม่ ๆ อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สิ่งเก่าๆนะครับ เราจะจะ เททิ้งไปหรือว่านำสิ่งใหม่เข้ามาก็ได้นะครับ ในส่วนของถ้าเปรียบเทียบกับ ซี ดี รอม นะครับ ตรงนั้นก็คือข้อมูลที่เรา อัดเข้าไปในตัว ซี ดี นะครับ เราก็เปรียบเสมือนเครื่องเล่น เครื่องเล่น ซี ดี นะครับ และสิ่งนี้นะครับหลายๆคนนะครับจำเป็นจะต้องเข้าไปปรับข้างในก่อนนะครับ ให้มันรับกับข้อมูลใหม่ๆ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าหลายๆคนหลายๆท่านทำไม ยังไม่ประสบผลสำเร็จ หรือยังไม่ success เท่าที่ควรเมื่อไปอบรมหลาย ๆ ที่แล้ว เพราะสิ่งที่นำเข้ามานะครับ กับสิ่งที่เป็น ข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่นะครับ มันมีหลายอย่างที่ยังไม่ถูกปรับ แก้ไขนะครับ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการจะไปเป้าหมายเราที่ที่เราตั้งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องมีอะไรครับ ต้องเข้าใจว่าข้อมูลที่รับมาทั้งหมดไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับ แล้วก็เราก็คือเปรียบเสมือนแก้วน้ำหรือเครื่องเล่นนะครับที่เล่นตามเพลงตามข้อมูลที่วิ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะโปรแกรมตัวเราใหม่ทำใหม่ รับข้อมูลใหม่ๆ ในวงการอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันนะครับ โลกออนไลน์ในอนาคตเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเราต้องรับข้อมูลใหม่ๆเข้ามา และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากๆนะครับพี่น้องจะ ได้สัมผัสอะไรบางอย่างที่มัน ปรับเปลี่ยนรวดเร็วเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวให้เร็วมากเหมือนกันนะครับครับพี่น้องคนไหนนะครับที่สนใจในการทำรายได้แบบ auto ผ่านระบบออนไลน์นะครับ เข้ามาที่ ไลน์ แอด Pitak AI หรือ พิมพ์ ไอ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเรามีเทคโนโลยีนะครับสุดยอดที่ กูรูกูรูระดับโลกนะครับเขาเขาใช้กัน แล้วก็เขาบริหารจัดการแนว ความคิดกับเครื่องมือสุดยอด match เข้าหากันได้ยังไง เพื่อที่จะ unlock เม็ดเงินจำนวนมหาศาลมาครับวันนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ